สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่าน ถึงแม้คนเรานะครับ จะเกิดมาพร้อมวิญญาณ แต่ก็ไม่รู้ทำไมนะครับ หลายคนต้องกลัววิญญาณ บ้างแค่ได้ยินชื่อก็ถึงกับขนลุกแล้ว เพื่อนๆล่ะครับ เคยเห็นหรือเปล่า ซึ่งมีหลายคนที่เคยเผชิญหน้ากับดวงวิญญาณนะครับ เอาละวันนี้ทีมงานเราได้นำคลิปเผชิญหน้ากับวิญญาณ และขอให้ทุกท่านรับชมแค่ความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก่อนชมฝากคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับเหตุการณ์หลอนในโรงพยาบาล
เพื่อนผมได้ดูแลกล้องวงจรปิดให้กับโรงพยาบาลหนึ่ง แล้วส่งคลิปนี้มาให้ผมดู เพื่อนๆว่าของจริงหรือเปล่า
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่ากันว่าได้เกิดเหตุการณ์หนึ่งครับ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ เขาลงคลิปนี้ไว้บน TikTok นะครับ โดยเขาบอกว่ามีเพื่อนเขาคนหนึ่ง ซึ่งทำงานเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ได้ส่งคลิปหนึ่งครับ มาให้เขาดู โดยเป็นคลิปที่หลอนเป็นอย่างมาก จากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาล ซึ่งไม่ได้บอกชื่อนะครับ ว่าเป็นโรงพยาบาลไหน แต่อยู่ในประเทศไทย เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะครับ
เพื่อนผมได้ดูแลกล้องวงจรปิดให้กับโรงพยาบาลหนึ่ง แล้วส่งคลิปนี้มาให้ผมดู เพื่อนๆว่าของจริงหรือเปล่า
เห็นหรือเปล่าครับ เรากับมีสิ่งของบางอย่างที่เคลื่อนไหวได้เอง ก่อนจะตกลงมากระแทกพื้น บางก็บอกว่าเหตุการณ์นี้นะครับ น่าจะเป็นวิญญาณ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็บอกกันด้วยนะครับ
เพื่อนผมได้ดูแลกล้องวงจรปิดให้กับโรงพยาบาลหนึ่ง แล้วส่งคลิปนี้มาให้ผมดู เพื่อนๆว่าของจริงหรือเปล่า เพื่อนผมได้ดูแลกล้องวงจรปิดให้กับโรงพยาบาลหนึ่ง แล้วส่งคลิปนี้มาให้ผมดู เพื่อนๆว่าของจริงหรือเปล่า
ท่อนไม้ลอยไปลอยมา เหตุการณ์นี้นะครับ ได้ถูกเผยแพร่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา วันที่2ของเดือนที่แล้ว โดยเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด ที่แสดงให้เห็นว่า ท่อนไม้ยาวประมาณ1ฟุต ที่สามารถลอยขึ้นจากพื้น เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆ ลักษณะมันเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ ที่หลอนก็คือมันเกิดขึ้นเองโดยไม่มีใครทำ ถ้าเจอแบบนี้ก็หลอนเหมือนกันนะครับแอดว่า ดีไม่ดีอาจจะฟาดหัวคนที่ผ่านมาก็เป็นได้ ก่อนที่มันนะครับจะกลับไปอยู่ที่เดิม โชคดีที่ไม่มีใครเดินผ่าน หัวลึกลับ เหตุการณ์น่ากลัวนี้นะครับ เกิดขึ้นขณะพวกเขาทำภารกิจล่าท้าผีในบ้านร้างหลังหนึ่ง เมื่อพวกเขาเดินเข้ามาก็เจอเข้ากับอุปกรณ์บางอย่างที่ดูเหมือนมีใครบางคนทำพิธี เมื่อรู้ว่ามีคนเข้ามาก็หนีไปในขณะที่พวกเขาไปยุ่งเกี่ยวกับอุปกรณ์เหล่านั้น อยู่ดีๆก็มีศีรษะใครบางคนที่ชวนขนลุกเป็นอย่างมาก ราวกับเป็นแม่มด หนังเหี่ยวย่น คล้ายคนชราที่แสดงท่าทีไม่พอใจ ก่อนจะหายตัวไป ดูเหมือนพวกเขาก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะครับ ชายปริศนาในสวนยาง
Bạn ơi.
โดยคลิปนี้นะครับ ถูกเผยแพร่โดยชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าเขาได้เจอใครบางคนหันหลังอยู่ แต่ที่น่ากลัวก็คือ ชายผู้นั้นใส่ชุดเหมือนคนโบราณ เขาทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียวครับ ได้แต่ถ่ายคลิปเอาไว้ ก่อนที่ชายคนนั้นจะเดินจากไปในป่าในช่วงเวลายามค่ำคืนท่ามกลางบรรยากาศที่น่าวังเวง เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆ ร้อนมากเลยทีเดียวครับ คลิปนี้
Bóng trắng trắng trước mặt mình bạn ơi. Ủa ghê quá. Cái gì? Để mình đi qua đây coi. Ui. Đâu rồi? À, bóng trắng có kìa bạn.
วิญญาณเดินผ่าน โดยคลิปนี้นะครับ ดูเหมือนว่าเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด ที่สามารถจับภาพบางสิ่งบางอย่าง คล้ายเงาคนเดินผ่าน ลองสังเกตดูดีๆนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ คล้ายบางสิ่งบางอย่างเดินผ่านนะครับ ซึ่งมีชายคนหนึ่งนอนอยู่ ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงไม้กวาดตกที่พื้น ไม่รู้เป็นผีหรือเปล่านะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้ แอดว่านะครับ สำหรับใครที่นอนคนเดียว เห็นคลิปนี้แล้ว มีหลอนอย่างแน่นอนครับ หญิงชราปริศนา โดยคลิปนี้นะครับ เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่ง ที่ไปล่าท้าผีคนเดียว ในโลเคชั่นโรงพยาบาลร้าง ขณะที่เขาถ่ายคลิปไปเรื่อยๆท่ามกลางบรรยากาศที่ชวนขนลุก อยู่ๆก็มีหญิงชราแบกสังขารเดินร่อแร่ และเหมือนว่าหญิงชราคนนั้นนะครับ เดินผ่านอย่างช้าๆก่อนจะหายตัวไป ซึ่งชายคนนี้เมื่อเห็นว่าหายตัวไปแล้ว ชายคนนี้นะครับ ก็รีบวิ่งหนีทันที คงจะตกใจน่าดูเลยนะครับ แอดว่าเหตุการณ์นี้นะครับ เกิดขึ้นเมื่อ 5 วันที่ผ่านมากับน้องคนหนึ่ง ซึ่งว่ากันว่าโดนวิญญาณเข้าสิง ขณะที่น้องนะครับ ลงไปจับปลาในบ่อข้างบ้าน กับแม่ซึ่งรออยู่บนฝั่ง ก่อนที่น้องนะครับ จะเปลี่ยนไปดูก้าวร้าวจนผิดปกติสะบัดแขนไปมาอยู่ในบ่อ เมื่อแม่เห็นก็ตกใจ จึงถ่ายคลิปเอาไว้ในช่วงเวลาดังกล่าว ก่อนที่แม่นะครับ จะรีบไปขอความช่วยเหลือจากคนในบริเวณนั้น บ้างก็ว่าคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นเพียงการจัดฉาก เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็บอกพวกเราด้วยนะครับ และอย่างไรก็ดีสำหรับคลิปในวันนี้ ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ทีมงานเราได้รวบรวมมา และหากเพื่อนๆชอบแอดก็ฝากเพื่อนๆคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเอาไว้สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เพื่อนผมได้ดูแลกล้องวงจรปิดให้กับโรงพยาบาลหนึ่ง แล้วส่งคลิปนี้มาให้ผมดู เพื่อนๆว่าของจริงหรือเปล่า